สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่องปลูกผักกับนายจ๊ะนะครับ วันนี้จะ มาเลือกซื้อต้นไม้มาปลูก ที่บ้านครับ วันนี้แวะมาที่สวนฟ้าใสเนาะอยู่อำเภอโชคชัยครับ จังหวัดนครราชสีมาครับ ครับ ตลาดฟ้าใสนี่จะเป็นตลาดที่ ใหญ่ที่สุดในอำเภอโชคชัยนะครับ เป็นตลาดขายต้นไม้เนาะ จะพามาดูร้านแรกครับ ต้นไม้เยอะมากครับเป็นคือร้านพันทิพย์ครับ ต้นไม้ก็จะมีหลากหลายครับ ทั้งไม้ดอกไม้ประดับเนาะบัวก็มี ส่วนชมต้นละ80ครับ บางร้านอาจจะไม่ได้ถามราคานะครับ เพราะว่าก็เกรงใจเจ้าของร้านเนาะ ก็จะขายให้เห็นดูคร่าวๆครับ ร้านนี้ต้นหลากหลายครับ ต้นเคียวก็มี กระถางใหญ่ๆ โอ้สวยมากเลย ต้นเคียว ตลาดฟ้าใสนี่อยู่เส้นทางจะไป ตัวเมืองนครราชสีมานะครับ ตัวเมืองโคราชเนาะ หลากหลายมี พวกมูลไส้เดือนก็มีนี่มูลไส้เดือน โอ้ สวยมากเลยครับ ร้านนี้ ร้านสวนสุดใจ ก็มะละกอก็มี พวกพืชผักพวกมะละกอก็มีนะ เดี๋ยววันนี้จะ พาเดินดูยาวๆเลยนะครับ เพื่อเพื่อนๆที่สนใจก็ผ่านมาทางนี้ก็ แวะเข้ามาซื้อ มาชมกันได้เนาะ อันนี้พา นุพัฒน์พันไม้ครับ เป็นพวก พืชผักสวนครัวเนาะ ต้นคิวมีลานครับ อันนี้ ต้นมะม่วงก็มี คุณนายตื่นสาย ทำเป็น ที่ห้อยที่แขนเนาะ อันนี้จัดเรียง ไม้ดอกสวยเดียว ต้นกระดุมเงินกระดุมทอง เสียงอาจจะเบาหน่อยนะครับ พอดีไม่ได้เอาไมค์มาเนาะ คือบางต้นผมก็ไม่รู้จักชื่อต้นไม้นะ พามาดู ต้นยี่โถแค่ สวยมากครับ อันนี้จะเป็นต้น เดี๋ยววันนี้จะพาเดินอ้อม ทั่ว ทุกซอกทุกมุมของตลาดฟ้าใสนะว่า มีอะไรกันบ้าง บัวก็มีนะครับ บัวประดับ บัวหลวงก็มี โอ้สวยมากเลย คือราคาอยู่ประมาณ ไม่แพงนะครับ ต้นไม้ที่นี่ก็อยู่ประมาณ ขึ้นอยู่กับ ชนิดพันธุ์ของต้นไม้เนาะ รอบที่แล้วผมมาผม ได้ซื้อต้นนีออนไป แล้วก็ต้น กระดุมเงินพยัคฆ์หมอก ไม่รู้ว่าต้นอะไรอะสวย ช่วงนี้เคียวกำลังมาแรงนะ มีทุกร้านเลยต้นเคียว
มีกระถางฟ้านะครับป้า อีกรอบนึงอ่ะ
ช่วงนี้ต้นเคียวมาแรงครับ มีทุกร้านเลยต้นเคียว เมื่อเดือนที่แล้วยังไม่ค่อยมี ดอกแพะกล้วย เคียวมีทุกร้านเลย แต่จะไม่ได้ติดราคาไว้ อันนี้ โซนบัว เพียบเลยครับ โอ้ต้นเคียว เยอะมากเลยครับ ถ้าใครกำลังหาเคียวนี่แนะนำเลยครับตลาดฟ้าใสก็มีเพียบเลย ร้านนี้เทพรัตน์พันไม้ ดอกไม้กระจุกกระจิก 20-30 บาทครับ มีกระถางด้วย ร้านนี้จะ เน้นไม้ดอก แบบ กระจุกกระจิกนะ <laughs> บานชื่นต้นละ10 บาทเลย ราคากองต้นละ20ครับ อันนี้กระดุมทอง กระดุมทองต้นละ10 บาท ราคาไม่แพงนะ ต้นละ10 บาท20 บาท บานไม่รวยต้นละ10 บาทอันนี้อะไร บูซันเวียต้นละ10 บาท เฮ้ย ถูกอยู่นะ เดินเข้าไปลึกๆก็จะเป็นพวกไม้ล้อมนะครับ ก็ที่แล้วผมมาซื้อร้านนี้แหละ ต้นหอม เดินเข้าไป โซนข้างในก็จะเป็นพวกไม้ล้อมเนาะ ต้นไม้ขนาดใหญ่เป็นส่วนใหญ่ มีหมดครับทั้งไม้ประดับไม้ล้อม ไม้ดอก โอ้ครบเครื่อง โอ้มะม่วงต้นมะม่วงก็มีลูกแล้ว คือถ้าใครมาตลาดฟ้าใสนี่ก็คือ ครบจบทีเดียว ส้มเช้งแคะ สวย กระดุมเงินต้นกระดุมเงิน ต้นไม้บางต้นเขาก็ไม่ได้ติดราคานะครับ ก็ถ้าสนใจก็ต้องมาถามเขาเองเนาะถามคนขายเขาเอง เดี๋ยวพาไปดูต้นสนเกวเลียเนาะ ส่วนตัวผมก็ชอบมากนะ <laughs> แต่มันไม่มีราคาบอก ต้นสนเกวเลียก็มีขายนะครับแถวนี้ โอ้ร้านนี้ สวนสไตล์อังกฤษ ร้านนี้น่าจะเน้นแบบสวนสไตล์อังกฤษนะ พี่ขออนุญาตถ่ายนะครับ <laughs> ต้นนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ ราคา
ผม ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อ
ผมเพิ่งมาทำครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับ ต้นสนเกเลีย คือส่วนใหญ่ก็ ไม่ติดราคาไว้เนาะ รักแรกพบเฮ้ยชื่อน่ารัก <laughs> ครับเดี๋ยวพาไปดูอีกซอยหนึ่งเนาะ ต้นสนเกเลียก็เยอะนะ ส่วนพวกกระถางปูนเปลือยก็มีนะครับเดี๋ยวพาไปดู บางร้าน ส่วนนี้จะเป็นพวก ไม้ผลต่างๆเนาะ พวกกระท้อนพวก มะนาวพวก มะยงชิด เยอะครับ เดือยักษ์มาเลย มาชมกันยาวๆเลยครับ จะมีสองข้างทาง ที่จอดรถก็ จอด หน้าร้านได้เลยเนาะ ใครเอารถยนต์มาก็สามารถจอดหน้าร้านของ ร้านต้นไม้แล้วก็เดิน เดินดูได้เลย พันธุ์พริกก็มี ต้นเขียว จะไม่มีหรอกครับ คือต้นเขียวมีทุกร้านเลยครับ ตรงนี้เขียวน่ากระแสน่าจะมา เขียวกระถางเขียวต้นใหญ่อยู่นะ ร้านนี้จะเป็นพวกร้านกระถางสวย โอ้สวยนะ มีโถ ถ้าใครเดินเหนื่อยๆก็กาแฟสดก็มีนะว่าเครื่องดื่มต่างๆเนาะ ก็โอเคอยู่ พันธุ์ทุเรียนก็มีพวกหมอนทอง มะม่วงก็มี คือถ้าเราจะมาซื้อจริงๆอ่ะต้องขับรถ วนดูสักรอบหนึ่ง อันนี้ส่วนพวก กากมะพร้าวเนาะ กากมะพร้าวพวก กระถางต่างๆ ถ้าใครจะมาซื้อนี่ต้องวนขับรถวนดูสักรอบหนึ่งก่อน คือ บางร้านข้างในมันอาจ ต้นไม้อาจจะสวยกว่าที่อยู่ด้านหน้าเนาะ ต้องขับวนดูอีกสักรอบ อันนี้สวนพวกกระถาง มีทั้งกระถางพลาสติกกระถาง ปูนต่างๆ อันนี้สวนกระถาง พวกดินปลูกต่างๆเขาก็มี ร้านนี้ เมื่อเดือนที่แล้วผมซื้อกระถางไป ก็ไม่แพงกระถางใหญ่ทรงกลมนะ อยู่ประมาณ300เอง ใหญ่เลยแหละ นี่เป็น พันมะม่วงครับ มีทุกอย่าง คือ มาที่นี่ก็จบเลย ข้างหน้าก็จะเป็นมีร้านน้ำร้านกาแฟเนาะกาแฟสด คือร้านน่ารักอยู่นะ มี ที่นั่ง มาเดิน ดูต้นไม้ไหนๆก็สามารถมานั่งกินก็ได้ครับ ข้างๆร้านก็จะเป็น ต้นกุหลาบ ไหนจะพาไปดูอีก ข้างๆร้านกาแฟสดก็จะมี ต้นไม้วางขายอยู่
เก็บได้ไหมเนี่ย
โอ้กลิ่นมะลิหอมมากเลย นี่ดอกกุหลาบเพียบ
หมูมาที่หอมมาก
เคยซื้อไปต้นละ100เนี่ยไอ้กระถางอันนี้ ต้นกุหลาบ โอ้โหมะลิ หอม หอม หอมจริง